Till the end, knowing who I am, I make the battle of the honor. So just
โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเช่นเคย วันนี้ก็ไม่มีแรงเลยนะครับ ในการที่ผมนั้นโดนแบนนะครับ โดนแบนจาก YouTube นะครับ ช่องหลักก็โดนนะครับ เพราะมันมันไปโดนกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเลยนะครับ ก็มันก็มันก็ไม่เป็นเรื่องตรงไหนก็ไม่รู้ แต่มันไปโดนเรื่องไอ้ที่ปราบเทพก่อนเกิดใหม่เป็นมนตราไร้ค่าเนี่ย มันบอกว่าโดน L น่าจะเป็น แอล ซี นะ เพราะผมเองก็ไม่ทันได้ระวังด้วยนะ โอเคก็โดนแบนไปนะครับ ก็อืมโดนปิดไปเลย เนี่ยบัญชี YouTube ของคุณโดนปิดใช้งานแล้ว ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ ก็ ก็เหนื่อยนิดหน่อย ถ้าใครยังเป็นคนที่ติดตามช่องผมเหมือนเดิม ก็ช่วยกลับมาติดตามหน่อยนะครับ เมื่อช่องเก่านู่นของผมเองก็มันก็เกือบจะเปิดรายได้ได้แล้ว ถ้าใครยังยังไม่รู้นะครับ ช่องผมมันเป็นช่องที่ช้าที่สุดนะครับ ในการเปิดรายได้ ซึ่งเอ่อถ้าเหมือนกับช่องอื่นๆนะครับ ก็จะเปิดได้เร็วมากเลยนะครับ ส่วนช่องผมก็ทำไปทีละนิดนะครับ ซึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็แต่ก็มาโดนแบนเอาซะงั้น อืมผมไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เพราะตอนนั้นผมกลับมาจากที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เอ่อเดินทางมารู้สึกว่าผมเองก็จะง่วงนอนแล้วก็นอนไปนะครับ ตอนนั้นเองก็รู้สึกว่าจะมีการแจ้งเตือน ซึ่งผมเองก็คิดว่าเป็นข้อความธรรมดา ผมเองก็ไม่ได้สนใจนอนต่อนะครับ จนท้ายที่สุดนะครับก็เอ่อกลับมาถึงบ้านไปซื้อของกินที่เซเว่นนะครับ แล้วก็รู้ว่าไอ้นี่นะครับโดนบัญชี YouTube โดนแบนแล้วนะครับ เพราะผมเองก็มาเปิดคอมนะครับ เออไม่ใช่คอมนี่โน้ตบุ๊ก เออการงั้นๆแหละ ซึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เออน่าจะทำมังงะเท่าเดิมนะครับ อืมจะกลับมาทำเท่าเดิม ถ้าใครเป็นผู้ติดตามเก่าของผมนะครับ ก็เออผมเองก็ไม่เคยเปิดโดเนทหรือว่าผมก็ไม่เคยเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็จะไม่เปิดนะครับ ก็ถ้าใครจะสนับสนุนก็เรื่องแล้วแต่เลย แต่ว่าผมเองก็ขอไม่รับดีกว่า ก็ไม่เอาดีกว่า เอองั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็เอ่อไปชมกันในเรื่องจุติราชันเซียนสวรรค์กันได้เลยนะครับ ในตอนที่ สี่สิบหก โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเช่นเคย โอเคก็มาอยู่กันในเรื่องจุติราชันเซียนสวรรค์นะครับ ในตอนที่สี่สิบหกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็โดนช่องโดนแบน โอเคก็แค่นั้นแหละ ก็ก็อาจจะปั้นให้มันเร็วกว่าเดิมนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ไปรับชมกันได้เลย หน่วยกู้ภัยพิเศษที่หนึ่งเพิ่งได้เข้าไปเมื่อกี้แต่ก็เสียชีวิตหมดแล้วครับสำนักงานใหญ่ได้อนุญาตให้นำกองกำลังสามเข้าไปช่วยกองกำลังสอง ให้ออกมาได้ครับเข้าใจแล้วล่ะเออคุณหลัวดูเหมือนว่าฉันจะสร้างปัญหาให้คุณอีกแล้วล่ะอือหือเฮ้ คุณลิวขออภัยด้วยครับทีมที่สาม กำลังวางแผนกู้ภัยอยู่ครับได้โปรดอย่าให้พวกเขาเข้าไป เฮ้ยแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครน่ะอย่ามาขวางทางฉันเว้ย ฉันอยากจะเห็นหัวหน้าแกจริงๆเลยคุณลิว ลิวกวน คุณเลิกพูดเสียงดังได้สักทีที่ปล่อยให้พวกเราอยู่คนเดียวไม่ได้หรือไงเนี่ย เฮ้ยถ้าคุณกล้าแตะลูกน้องของกูล่ะก็กูจะ ทำให้มึงนอนกับพื้นอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ เออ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 แกไอ้เหี้ยอาจารย์เฝิง ก็อาอาจารย์เฝิงแล้วก็เราอยู่ข้างเดียวกันนะฮึมเมื่อไหร่วะกูอยู่ข้างเดียวเมื่อไหร่วะผมรู้นะว่าภารกิจนี้นะมันเป็นภารกิจสำคัญและก็ยุ่งยากคุณเลยกำลังที่จะพยายามอย่างหนักใช่ไหมล่ะฮิ เฮ้ผมเองก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญมาด้วยความสามารถของเขาสามารถนำเป้าหมายออกมาได้อย่างปลอดภัยเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากเชื่อผมสิ เฮ้เฮ้โชคร้ายนะแต่ทางฉันเองก็พามาด้วยนะ ฉันคิดว่าชายคนนั้นน่าจะแข็งแกร่งกว่าเยอะเลยนะเออนี่มัน เฮ้ยเจ้ากล้าดีไงเอาเด็กหน่อยมาที่นี่นะเปรียบกับข้านะมันน่ะสู้ข้าไม่ได้เลยสักนิดเออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โดนตบแพะออกมาเลยเออสปอยสักหน่อย เฮ้ยแล้วแกเป็นใครวะฮะกล้าดียังไงวะ เขาเป็นบุคคลที่ขนาดเจ้านิกายของสุดยอดนิกายทั้งแปดต้องแสดงความเคารพเลยนะ แกกล้าดียังไงมาพูดกับเขาในทางที่เป็นแบบนี้ว่าแถมยังพูดเสียงดังใส่เขาอีกเฮ้ย เฮ้ยเขาสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอทำให้นิกายทั้งแปดหรือว่าชายคนนี้จะเป็นทายาทของนิกายทั้งแปดกันเหรออืมทำไมมันฟังดูคุ้นๆนะ นิกายทั้งแปดเป็นหนึ่งในสามนิกายศิลปะการต่อสู้สำนักในถงโจว เขามีชื่อเสียงเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญในด้านการสู้และเขาเองก็ถูกเรียกว่าสุดยอดหมัดทั้งแปด ว่ากันว่าถ้า ฟิน เขาว่ากันว่าถ้าฟันจนชำนาญเลยล่ะ ฟังจนชำนาญสามารถฆ่าเสือด้วยมือเปล่าได้ด้วยละไอ้ฮี่ ได้โปรดอย่าตำหนิเลยนะชายชราคนนี้น่ะมันล่วงเกินเกินไปข้าน่ะ ก็เลยยินข้าเองก็ได้ยินมาจากน้องกวงว่า ตอนนี้ศัตรูไม่เพียงพอแต่อาวุธนั่นน่ะก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกดังนั้น ลูก ลูกอ๊อดอย่างแกน่ะมันประสบการณ์ยังไม่พอเจ้าไปกินนมแม่ไป อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้เลยเพียงแค่จะอวดดีพลังสักนิดหน่อยเจ้าเองก็ทำไม่ได้หรอกอื้อหือ โห หมายความว่าคุณทำได้งั้นเหรอเนี่ย <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเอาเว้ยรีบชงชาร้อนๆมาให้ข้าสักถ้วยสิ ฟิวอื้อหือ นี่ครับฮ่องเต้นี่ครับอ่ายังก่อนเจ้าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวข้าจะพาสาวน้อยที่อยู่ข้างในนั้นออกมาก่อนที่ชามันจะเย็นให้ดูข้าให้เลยสามวิ ดูดีๆนะเจ้าเด็กน้อย ในอดีตนะข้ามีชื่อว่า กวงกงที่ข้าหัวเชียงด้วยไวน์องุ่นของเขาแต่ตอนนี้ข้าห้องเราจะช่วยเด็กสาวด้วยน้ำมือของอาชญากรนั่นจาก ที่อยู่บนเตียงนั่นให้ได้เลยคอยดู โอ้แล้วคุณจะไปเปลี่ยนชุดงั้นเหรอ อ่าใช่สิ เฮ้ยอะไรนะ มาจากประตูหน้างั้นเหรอเนี่ยแกนี่กล้าหาญจริงๆเลยนะ เฮ้เฮ้แกเองงั้นเหรอ แกแค่คนเดียวยังไม่พอเลยนะนี่แกมาเป็นเหยื่อให้ฉันอีกแล้วงั้นเหรอช่างโชคดีจริงๆเลย อือหือนี่มันเองก็เย็นแล้วนะนี่ชาเยนี่ชามันก็เย็นแล้วนะทำไมฮ่องเต้ถึงไม่ออกมาเลยล่ะหรือว่าไม่ต้องกังวลไปนะ ฮ่องเต้น่ะเขาต้องไม่ผิดพลาดแน่นอน เห็นไหม รอสักแป๊บหนึ่งเขาเองก็ออกมาแล้วการวางแผนน่ะมันไม่จำเป็นแล้วบางทีเองก็เขาเองก็ออกมาแล้วน่ะเฮ้ยมีคนกำลังออกมาด้วยละไปดูกันเร็ว ห้องเราฮ่องเต้เรียกว่าฮ่องเต้ดีกว่าฮ่องเต้งั้นเหรอไหนดูซิว่าเขาพาหญิงอยู่ออกมาไหมเดี๋ยวสิ คือทำไมเขาถึงมีแขนข้างเดียวล่ะแล้วก็เขาอยู่คนเดียวด้วย <coughs> แล้วห้องเรานี่นี่มัน ยืนเบื่ออะไรวะรีบเรียกแพทย์มาสิ ครับครับ คุณรู้ว่าตอนนี้ ก็พลาดไปแล้ว ได้โปรดช่วยเขาด้วยเถอะมันจะกินเวลามากเกินไปแล้วตอนนี้น่าจะเหลือน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะ ได้โปรดคุณระวังตัวด้วยอาจจะเป็นอันตรายได้ดังนั้นคุณเองก็ต้องระวังมากๆเลยนะอืม เอ๊ะ ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องไว้ชีวิตพวกมันใช่ไหม ยืนบื้อทำไมว่าขอโทษนะผมยังไม่เข้ากลุ่มเลย <laughs> ขอโทษด้วยนะ <laughs> ผมเองก็ยังไม่เข้าเลยโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็ฝากเครดิตเพจผู้แปลไปด้วยนะครับอยากพากย์อยากแปลก็เบอร์โดเดตนะครับก็ศูนย์เก้าหกแปดเจ็ดสี่สามเก้าสี่หกโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายละน้อยใจไปหน่อยถึงช่องจะบิน